สวัสดีครับลำแบงค์ฟิล์มกันรอยนะครับ วันนี้จะมารีวิวแกรนฟิลาโน่กันนะครับ คันนี้จะติดชุดไฟหน้าหลัง รอบคันเลยครับ มาดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้านี้สี smoke นะครับ เดี๋ยวลองหน้าเครื่องไปดูนะครับ ไฟหรี่สีประหลอดรุ้งนะครับ ไฟเลี้ยวสีดำนะครับ เดี๋ยวลองหน้าเครื่องไปดูนะครับ นะครับ ส่วนไมล์คันนี้ก็เป็นสีฟ้าไฮบริดนะครับ ฝาถังน้ำมันแคปล่านะครับเบ้ากุญแจแคปล่านะครับ แล้วก็มีพักเท้าด้านหน้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หน้าหลังเลยนะครับ ไฟท้ายคันนี้จะเป็นสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ สีดำเรามาเครื่องไปดูนะครับ โอเคครับติดต่อสอบถามเลยนะครับลำแบงค์ฟิล์มกันรอยครับ สวัสดีครับ